ช่วง ญาลันนันบารูทางสายใหม่ สนับสนุนโดย ญาลันนันบารูทางสายใหม่ของผู้หลงผิด กอรมนภาคสี่ส่วนหน้า
อัสสลามุอะลัยกุมวะเราะห์มะตุลลอฮิวะบะเราะกาตุฮ์สวัสดีครับท่านผู้ชมครับปอเนาะญาลันนันบารูเราสร้างขึ้นมาเพื่อป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดโดยใช้หลักศาสนามาฟื้นฟูขัดเกลาจิตใจน้องๆที่มาเรียนรู้ที่ปอเนาะแห่งนี้ครับอะไรเป็นสิ่งที่บาบอคาดหวังหลังจากน้องๆมาเรียนรู้ที่นี่แล้ว แล้วกลับไปใช้ชีวิตที่หมู่บ้านของตัวเองเรามาติดตามเรื่องนี้กันครับ
ปอเนาะญาลันบารูเกาะแลหนังแห่งนี้นะครับผมว่าโชคดีนะครับหลังจากที่ชุมชนเขามีส่วนร่วมผู้นำก็มีส่วนร่วมตั้งแต่บุกเบิกปอเนาะจนถึงปัจจุบันและก็ผู้นำศาสนาที่มีความรู้เขาก็มีจิตศรัทธามีจิตวิญญาณในการที่จะช่วยเหลือเยาวชนที่มาอยู่ที่นี่นะฮะ โดยเฉพาะอิหมัมมัสยิดเกาะแลหนังแห่งนี้ เราก็พยายามที่จะให้เยาวชนได้ได้เรียนนะครับ วิชาสามัญโดยจะมีหลักสูตรกศนเข้ามา ทุกวันอังคารนะครับก็จะมีการสอนกศนด้วยนอกเหนือจากนั้นก็จะมี วิทยาลัยการอาชีพวิทยาลัยชุมชน วิทยาลัยกาญจนาภิเษกนะครับก็จะ ส่งวิทยากรเข้ามาสอน วิชาชีพที่เยาวชนที่อยากรู้อย่างเช่นช่างเชื่อมช่างก่อสร้าง ที่เขาอยากจะอยากจะทำนะฮะ ครับเราก็เราก็พยายามเติมเต็มตรงนี้อยู่ คือเยาวชนที่อยู่ที่นี่นะครับส่วนใหญ่แล้วอยู่บ้านไม่ได้เรียนหนังสือถ้าเรียนก็ไม่จบหลังจากที่เขามาอยู่ที่นี่แล้วนะครับเราก็พยายามที่จะเติมเต็มชีวิตเขาสร้างพื้นฐานชีวิตกับเขามาอยู่นี่นี่คือใช้หลักสูตรปอเนาะซึ่งปอเนาะนี่ไม่ได้กำหนดเวลาปีสองปีกี่ปีไม่ได้กำหนดเขาจะอยู่นานแค่ไหนก็แล้วแต่หัวใจสำคัญทำยังไงให้เขาเนี่ยมีภูมิคุ้มกันมีอีมานที่เข้มแข็งมีหลักศรัทธาที่มั่นคงเมื่อเขาออกไปสู่สังคมภายนอกแล้วเนี่ยเขาก็จะได้แยกแยะสิ่งที่ถูกสิ่งที่ผิดสิ่งที่ฮาลาลและสิ่งที่ฮารอมแล้วก็เขาจะอยู่ในสังคมแล้วก็จะเป็นแบบอย่างให้กับเยาวชนคนอื่นต่อไปได้ในสังคมนะฮะ เยาวชนหรือว่านักเรียนเข้ามาอยู่กับเราแล้วนะครับเราก็พยายามบอกพ่อแม่ผู้ปกครองว่าสามารถมาเยี่ยมได้แต่อย่างน้อยนี่ถ้าจะให้ดีนี่ให้ลูกหลานอยู่ที่นี่นี่สักสี่สิบวัน ซึ่งช่วงสี่สิบวันนี่แหละเป็นช่วงที่เขาปรับตัว เขาจะได้อยู่กับพระเจ้าให้มากที่สุดหลังจากนั้นก็พ่อแม่ผู้ปกครองจะได้มาเยี่ยมการมาเยี่ยมของพ่อแม่ผู้ปกครองเขาเขาจะมาเหมือนกับว่าพาครอบครัวสมาชิกของครอบครัวมากันทุกคนเลยใครมีอาหารมีขนมมีอะไรทุกอย่างที่ก็จะมีมากินร่วมกันแล้วก็เขาก็จะชวนเพื่อนเขาด้วยแล้วก็พ่อแม่ผู้ปกครองก็จะมีขนมเผื่อเพื่อนๆที่อยู่ที่นี่ด้วยอีกต่างหากอันนั้นคือเป็นอีกบรรยากาศหนึ่งที่เห็น หลังจากที่ที่พ่อแม่ได้มาเยี่ยมลูกๆที่นี่ ในส่วนของของเยาวชนหรือว่านักเรียนที่อยู่ปอเนาะแห่งนี้นะครับเราก็พยายามที่จะเติมเต็มพยายามที่จะส่งเสริมอะไรที่เขาขาดหายเราก็เติมเต็มไปอะไรที่เขาไม่มีเราก็ส่งเสริมให้กับเขาหรือว่าอะไรที่เขาต้องการเราก็พยายามหามาให้จัดสรรมาให้อย่างเช่น เยาวชนนักเรียนที่อยู่กับเราเนี่ยนะฮะก็พยายามให้เขาได้มีส่วนร่วมกับกิจกรรมต่างๆเช่นกิจกรรมบำเพ็ญประโยชน์สร้างอาคารตั้งแต่บุกเบิกก่อตั้งปอเนาะแห่งนี้ขึ้นมานี่ก็เป็นผลงานของนักเรียนที่อยู่ที่นี่ทั้งหมดเลย การขนทรายขนหินขนเหล็กทุกสิ่งทุกอย่างที่มาอยู่เกาะแห่งนี้นี่ก็เป็นผลงานของนักเรียนที่อยู่กับเรานะครับแล้วก็เขาจะได้มีความภูมิใจ และก็มีความประทับใจมีความสุขกับผลงานที่เขาได้ทิ้งไว้ได้ทำไว้ตอนที่เขาอยู่ที่นี่เมื่อเขาได้กลับบ้านไปแล้วนอกจากนั้นเราก็พยายามให้เขาได้ศึกษาวิถีชีวิตของคนที่นี่ อยู่กับชุมชนที่นี่ชุมชนเขามีกิจกรรมอะไรเราพยายามนำเยาวชนนักเรียนของเราไปมีส่วนร่วมไปช่วยเหลือไปเติมเต็มสร้างบรรยากาศความสนุกสนานและก็ความสุขเพื่อจะให้เขาเข้าใจว่าเขาก็เป็นส่วนหนึ่งของชุมชนแห่งนี้ หลักสูตรที่เขาได้เรียนรู้ที่นี่นะฮะเราก็จะมีหลักสูตรอบรมเยาวชนญาลานาบารูที่นอกเหนือจากหลักสูตรที่ทางปอเนาะจัดให้ก็จะมีในส่วนของอบรมให้ความรู้โทษและภัยของยาเสพติด โดยทางศูนย์ป้องกันและแก้ไขปัญหายาเสพติดของกองอำนวยการรักษาความมั่นคงภายในพระศรีสวรรณา เรียกว่าหลักสูตรค่ายญาลานาบารูจะมีหลักสูตรห้าวันกับสี่คืนนะครับก็หลักๆก็จะให้เขามีความรู้ศาสนามีความรู้โทษและภัยของยาเสพติดมีความรู้ของคุณธรรมและจริยธรรมและก็จะได้เข้าใจ ปัญหายาเสพติดในปัจจุบันนำสู่การป้องกันและแก้ไขโดยเฉพาะตัวเขาเองนะฮะ
ให้แต่ตังค์นะเอ้าวันใช้เท่าไหร่หนึ่งร้อยตั้งแล้วก็ไปทำงานตั้งแล้วไปนะไม่ได้ดูเลยลูกว่าเขาทำอะไรอยู่